สวัสดีครับ นี่คือรายการ เอเชีย เซ็นเซอร์ นะครับ และนี่ก็คือเกม talesrunner นะครับ ในที่สุดนะครับ เกม talesrunner ของผมก็สามารถเล่นจนได้นะครับ งม เอ่อ ทำนานอยู่หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะเล่นได้นะครับ ก็ในช่วงที่ผมไม่อยู่นะครับ มันก็อัปเดตอะไรไปมากมายเลยนะครับ เออแบบจนยังไงล่ะ เล่น เล่นแทบไม่ไหวนะครับ กับการอัปเดตของเขาเนี่ย อย่างเออนะ เดี๋ยวมาดู อันนี้ก่อนฮะ ของขวัญครับ โอเคครับ ไม่ดูแล้วครับ รู้สึกว่าเน็ตจะช้าไปนะครับ โอเคครับ เสื้อผ้านะครับ ยังอยู่ครบนะครับ อุ้ยจะหมดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เออ ว่าจะทำอะไรวะ มีห้องสัตว์เลี้ยงแล้วเหรอ อ่า แต่มันวิ่งแข่งตรงไหนเนี่ยฮะ มีห้องสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ไม่มีที่วิ่งแข่งนะ เออ แปลก หรือมันอยู่แถวๆนี้ อยู่นี่หรือเปล่า ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับ ช่างหัวมันครับ เราไปสวนสาธารณะกันก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่นานนะครับ จะตัดคลิปนะครับ ถึงกับเงื่อมครับ เข้ามาในสวนสาธารณะ ดูเพลงเขาสิครับ โอ้ย มันเดือนไหนแล้วพี่ เออ แล้ว แล้วดูหงอคงกระโดดนะฮะ เสียง เสียง เสียงเขานี่แบบเข้ากันกับเพลงมากดูครับ แชะโจะโจะ โอเคครับ พอแล้วครับ ไร้สาระ ไร้สาระ เออ แหม่ โอ้ ตรงนี้แตกแล้วเหรอ แล้วทำไมมันกดไม่ได้วะเนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ แหม กดไม่ได้อีกเช่นเคยครับ ตรงนี้ล่ะ อ๋อ กดได้ครับ กดเลยครับ ทันทีครับ แล้วก็ได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับ ดูเหมือนตู้จะมาใหม่นะครับ หนึ่งตู้ โอเค มันมีอะไรบ้างครับ ผ้าพันคอลายงู โอ้โห สามชิ้นเลยเหรอ มีชิ้นเดียวอ่ะ สุ่มไม่ได้อ่ะ โอ้ย ชนตู้ ไหนดูซิ อยากได้อ่ะ เนี่ยเนี่ยอยากผมอยากได้นะครับ เท่ดีนะครับ สัตว์เลี้ยงสองตัวเนี่ย เอิมอันนี้วัว อันนี้ผมก็พลาดไปนะ โอเคฮะ โอเค มีเท่านี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่สิบสามราศีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอ้า สิบสองเหรอ แล้วทำไม รูป ตรงที่เข้ามาในสวนสาธารณะผมนับได้สิบสามวะเนี่ย โอเคฮะ ไปที่เอ่อ ห้องพักนักกีฬานะครับ แล้วนี่ครับ ประตูที่สามกับประตูที่สี่มาแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันมาเนี่ย อุ้ยแล้วชุด ชุดมาแล้ว ต้องแลกครับ ต้องแลก แต่ลูกแก้วไม่มีครับ แหม นี่คืออะไร มังกรเจดดี้ มังกรฟ้าในตำนาน อุ้ยอยากได้ อยากได้ ต้องสะสมเหรอเนี่ย โอ้ ให้ตายสิ อันนี้สร้อยเหม็นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ สร้อยทอง เออ นี่สร้อยเงิน เอ่อ งูอะไรเสือขาว เสือขาว อะไร นี่มันงูชัดๆครับ แหม งูดินสีหยก เออ อันนี้ อันนี้ยังพอว่า อันนี้เสือขาว โอ้ ไปกันใหญ่แล้ว โอเคครับฮะ สร้อยคอเหี้ย โอ้ย ไม่ใช่ ผ้าพันคอลายงูฮะ อันนี้อะไรเนี่ย แม่มดแมงมุมขาว อ๋อ เอ้ย น่าสนครับ อยากได้ มีแต่อันอยากได้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เอ่อ อันนี้ต้องเก็บสะสมแรก โอเคฮะ เข้าใจครับ มันเหมือนมีคนมาเล่นรหัสผมนะเนี่ยนะ ใครมาเก็บให้เนี่ยสองอันเนี่ย สงสัยน้องมันมาเล่นครับ โอเคครับ โอ้ ตัวนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับ ใครมาเล่นให้วะ ใครมาเข้ารหัสผมเนี่ยฮะ อยากรู้จริง แหม่ โอเคครับ งั้น ขอเริ่มที่ด่านสามก่อนเลยนะครับ เอาเข้าดิ อะไรวะ น่าดูสิ มีคนมาเลือกทีมให้ครับ ไม่น้องก็เพื่อนนี่แหละครับ มันต้องเล่นเลย มันต้องเล่นแน่ๆเลย มันเอารหัสผมมาเล่นนะ ด่านสามไม่มีคนนะ ไปด่านสี่ครับ โอเคครับ ด่านอะไรไม่รู้ฮะ รู้แต่พี่เจมส์รันเนอร์เขาเล่นมาแล้วครับ แล้วผมก็ไปดูมาแล้วด้วยนะครับ โอเคครับ ระหว่างรอคนนะ ผมจะตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วคนก็ครบ แล้วนะครับ ไม่ใช่คนครบครับ คือมันมันมันให้กดแล้วก็กดไปเลยครับ โอเคครับ ประตูเปิดมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ ยิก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 ครับ ยิกอย่างเดียวครับ อื้อหือลงพื้นได้อย่างนุ่มนวลมากครับ ตอนนี้โดดไปแล้ว อุ๊ย โดนชนครับ อะไรครับ ใครชนผม โอเคครับ ต้องหลบลูกไฟ โดนตายไหมเนี่ย โอ๊ย โดนไม่ตายครับ โดนไม่ตายนะ เอ้ย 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 หลบซ้ายหลบขวาครับ อื้อหือ โดดไปแล้วครับ อื้อหือ หลบได้ด้วยครับ อื้อหือ ใครหลบไม่ได้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ อุ้ย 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 โดนครับ โดน แล้วทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย เออ เฮ้ย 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 ลูกไฟ ลูกไฟ หลบ หลบลูกไฟครับ เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อย อะไรวะ เซ็งเลยครับ แหม ต้องได้นั่งดูพี่แกเล่นครับ โด ก็คนมันเพิ่งเคยเล่นนะครับ <laughs> ยังไม่รู้ ด่านดีครับ ว่าลูกไฟจะมาตรงไหน แต่ที่ดูดูพี่เจมส์รันเนอร์เล่นนะครับ คือลูกไฟมันมาตรงไหนให้ ให้รีบไปตรงนั้นนะ เพราะว่ามันจะไม่มาที่ซ้ำนะครับ ไม่เหมือนกิ้งก่านะ กิ้งก่าต้อง ต้องจำเอาครับ กิ้งก่าเนี่ย นี่มันพูดถึงกิ้งก่า นั่นไง <laughs> นั่นไง โอเคครับ มันพูดอะไรนะ แล้วผมได้ที่เท่าไหร่ โอ้ได้ที่ห้า กาชิบหายเลย เอา เอาอีกรอบครับ เอาอีกรอบครับ ขอแก้มือใหม่ครับ Ready go Ready go พอพอครับ ร้องไม่เป็นครับ ดับไฟที่ภูเขาได้แล้ว มาร่วมพลังกับ มาร่วมพลังกันขับไล่ปีศาจ กระทิงให้ออกไปจากโลกนิทานกันเถอะ อ๋อ โอเคครับ ต้องขับไล่มันใช่ไหมครับ โอ้โห ลงมาแล้ว ใครร้องไว้ ลีน่าเหรอ น่าจะลีน่านะครับ ทำไมมันสั่นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห สงสัยวิ่ง วิ่งใกล้ไอ้ ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย จิ้งจอกเก้าหางมั้งนะครับ เห็นมันมีเก้าหางนะ ไม่รู้อะ ผมบ้านารุโตะ เอ้ย ไม่ใช่ ผมผมเนี่ยบ้ากินธรรมะนะครับ แล้วแล้วจะมาบอกเขาทำไมเนี่ยเออ โอเคครับจำได้ลูกไฟต้องมาทางนี้ครับ จำได้ดีครับโอเคมันมาตรงกลางแล้วนะโอ้นั่นไงครับว่าแล้วเชียวมันจะไม่มาที่ซ้ำนะครับ โอเคครับ <laughs> โดดไปแล้วแล้วโดนไฟด้วยครับ โอเคครับเออโดดข้ามครับสวยงามมากครับ ฮึบฮึบ ใครกันที่มันเหลือไว้ให้ฉันเอ้ย เกือบครับเกือบเกือบ หลบหลบซ้ายหลบขวาเฮ้ยเกือบไปครับ โอ้โหดีนะเนี่ยที่เด้งเข้าช่องนั้นทันนะครับ โดดไปแล้วโดดแล้วเฮ้ยมันยึกยักมันยึกยัก อย่าชนนะเว้ยอย่าชนนะเว้ยเอ้ยอันตรายฮะเขตอันตราย โดดไปแล้วครับโดดไปแล้ว ไม่รู้อะไม่รู้ว่าโดดไปแล้ว แล้วไงแล้วไงครับ ไม่โดนครับไม่โดน เฮ้ยเกตได้แล้วอย่าเพิ่งเกตครับมันมาแล้วครับลูกไฟมาแล้ว เกตเลยครับ โอเคครับวิ่งครับ วิ่งไปแล้วครับโดดข้ามด้วยครับ แหมไม่หล่อทำไม่ได้นะครับ พี่เบเคยกล่าวไว้ครับโอเคครับได้ที่หนึ่งก็ฝีมือยังไม่ตกครับ ได้ที่หนึ่งไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับเพราะคนมันน้อยครับ โอเคครับ เหมือนว่าจะมีเอ่อไอตัวนี้นะไม่รู้อะไรนะครับ ใครมันมาทำอันดับไว้วะ ใครมันมาเล่นใครมันมาเล่น เอ๊ะ แหมใช่จะสงสัยแล้วครับ เดี๋ยวต้องโทรถามเพื่อนนะครับว่ามันเอารหัสผมไปเล่นหรือเปล่านะ ออกครับไม่มีคนนะ มีคนถึงจะเล่นนะครับเข้าดีครับ อย่าบอกนะครับว่าหลุดอีกแล้วไม่นะไม่ ไม่เป็นไรครับเข้าห้องส่วนตัวก็ได้ครับ อาดินสอพองมาทำไมเนี่ย ไม่น่าต้อง เอ้าเออโอเคโอเค แล้วก็ไม่มีคนครับ โอเคนะสรุปก็คือ ด่านที่อัปเดตใหม่นี้คือไม่ได้เล่นนะครับ เซ็งเลยครับเซ็งเลย หมดแล้วเหรอเนี่ย อัปเดตแค่นี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวครับลืมไปดูร้านค้า อะไรนี่ โอ้โอ กล่องสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะครับ เออไม่รู้ครับ มีอะไรมาใหม่บ้างครับ เออ แต่ตัวละครฮารุกับ อะไรนะไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะ เบล่า เวเวล่า ไม่รู้ว่า <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว มันจะขายเมื่อไหร่นะครับเนี่ย ผมรออยู่นะเนี่ย รออยู่นะ จะซื้อ จะซื้อ โอเค สงสัยไม่มีอะไรใหม่แล้วนะครับ ของมันก็ขายแค่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูร้านผสมแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ย นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน หงอคงต้องเท่ครับ ไม่เท่ไม่ใช่หงอคงครับ อือหือทรงไหนเข้ากับหงอคงครับ ทรงนี้ครับดีที่สุดครับ ไหนเสื้อเสื้อ โอ้โห เสื้อกันหนาว มันร้อนนะเว้ยเมืองไทยเนี่ย ฮะ เฮ้ย แต่ผมว่า ไอ้ชุดนี้ เดี๋ยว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  เอาอาเบลก็แล้วกันนะใส่ เพราะว่า เอาหงอคงใส่นี่มันไม่เหมือนเนี่ย ผมว่าทรงนี้เท่สุดแล้วนะ โอเคครับ เสื้อผ้าครับ โอเค โอ้โห รอ รอชิปหาย เอาแล้วกางเกงใส่ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ มัน มัน มันมาคู่กันแล้วนะครับ นี่มันต้องอย่างนี้ เออ เย็ดเค อาเบลโคตรหล่อ ใบหน้าไม่มีนะ รองเท้าครับ รองเท้าบูท โอ้ ไม่ได้ครับ อย่างนี้นี่เองครับ โอ้โห อื้อหือ อย่างเท่ครับ ผ้าพันคอไม่มีนะครับ ใส่คอดิ โอ้ คอ พอ พอเลย เฮ้ย ถุงมือ นี่ เป็นไงล่ะ เท่เลย <laughs> โอเคครับ ก็คง มันคงไม่มีอะไรใหม่แล้วนะครับ ก็ผมก็เล่นไปหมดแล้วนะ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ